สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook ค่ะบัญชีคนต่างชาติ ต้องบอกกันเลยนะคะว่าวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook ตอนนี้เป็นที่นิยมอย่างมากเลยค่ะ ในหมู่พวกอินฟลูเอนเซอร์นะคะยูทูบเบอร์แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ เนื่องจาก1นะคะขั้นตอนทำไม่ยุ่งยาก 2 รอยอดไม่นานยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตา ภายใน1นาทียอดขึ้นแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ วิธีทำปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช้รหัส ไม่ต้องห่วงเรื่อง account โดนแบนโอเคค่ะ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าอุ้มพูดจริงไหมไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนในโปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นดูด้านซ้ายมือเลยค่ะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วเนาะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มขั้นตอนทักคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อบริการปั๊มไลค์ Facebook ค่ะเพื่อนๆไลค์เฟซนะคะ ร้านนี้มีให้เราเลือก 2 แบบค่ะเพื่อนๆ แบบแรกนะคะจะเป็นไลค์เฟซคนไทยล้วน แบบที่2นะคะจะเป็นไลค์เฟซคนต่างชาติค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองซื้อไลค์เฟซบุ๊กคนต่างชาติค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนในส่วนของราคาโปรไลค์เฟซบุ๊กต่างชาตินะคะเพื่อนๆ ก็มีเริ่มต้นที่ 100 ไลค์นะคะ ไปจนถึง 50,000 ไลค์เลยค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มขอลองที่ 100 ไลค์ก่อนนะ แอดมินยังบอกอีกนะคะว่าเป็นงานที่ไวไม่ใช้รหัสค่ะ และไม่มีรอคิวนะคะ หลังจากเลือกราคาเรียบร้อยนะคะแอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เป็นรูปภาพ QR code ให้เรานำภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยนะคะ หลังจากโอนเงินนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปให้กับแอดมินแบบนี้เลยนะ จากนั้นนะคะแอดมินก็จะเริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะเพื่อนๆขั้นตอนส่งลิงก์ให้แอดมินนะคะ เริ่มต้นไปเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกรูปมา1รูป อุ้มจะเอารูปนี้นะคะ เป็นรูปภาพโปรไฟล์ค่ะ กดคำว่าแชร์เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็กดคำว่า more ค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy เท่านี้นะคะ ก็จะคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้มาส่งให้แอดมินแบบนี้เลยนะคะ ก่อนทำการไลค์รูปภาพนะคะแอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อน ยอดเดิมของอุ้มมีอยู่ที่132นะคะ ยอดเดิมนะคะ132ไลค์ค่ะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ทยอยขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ถึง1นาทีเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตัวเลขในวงกลมแดงๆเลยนะคะ ตัวเลขนะคะค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นนะคะ เป็นงานที่เนียนๆค่ะ ไม่โป๊ะค่ะ พอมีคนมาไลค์รูปเราเนี่ยก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะยอดก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ Facebook นะคะ บัญชีคนต่างชาติ เห็นแล้วนะคะว่ายอดขึ้นจริงไม่จกตารอยอดไม่นานจริงๆค่ะ ดังนั้นนะคะหากใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักไปหาแอดมินเขาได้เลยที่ LINE @ปั๊ม IG ไทยค่ะ รายละเอียดนะคะ อุ้มขึ้นมาให้ตรงนี้ค่ะ ร้านนี้นะคะเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง ที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาเป็นร้านอันดับหนึ่งที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube นะคะ สามารถแบบสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เกี่ยวกับบริการอื่นๆเนาะโอเค ยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย